สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะนายพุทธบุตรหนูยำวันนี้อยู่กับ Gundam ครับนะเป็นพลาสติกโมเดลหรือที่เขาเรียกกันว่ากันพลานะครับ อ๋อเป็นของทาง BANDAI นะครับ เป็น Master Grade เป็น Nu Gundam RX-93 นะเป็นหุ่นของ Amuro Ray นะครับ พระเอกคนเดียวกับ Gundam ภาคแรก ซึ่งเป็นตัวนี้ นะว่าจะมาแกะกล่องสักนิด ผมซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วอะ เกินครึ่งปีแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะว่าจะมาแกะกล่องดู นะครับ นึกคร่าวๆก็ประมาณนี้ กล่องไม่เล็กไม่ใหญ่ครับ แต่หนา นะเปิดดูข้างในกัน กล่องแน่นมาก อันนี้คือด้านในครับ ก็มีคู่มือนะของตายนะครับสำหรับพลาสติกโมเดล เยอะแยะเลย นะครับก็ตามนี้ก็จะบอกวิธีต่อแล้วก็ รายละเอียดต่างๆนะครับบอกรายละเอียดชิ้นส่วน ผมเองก็ เรียกว่ามือใหม่นะครับหัดต่อ นะนี่ก็ ด้านหน้าด้านหลังหลังต่อเสร็จนะครับ มาดูชิ้นส่วนกันนะ New Gundam นี่เขาจะมีชิ้นส่วนที่เป็นโลหะมาด้วย เนี่ยส่วนที่เป็นขาตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรงข้อขานะเพราะว่าตัวหุ่นมีน้ำหนักมากนะครับ อุปกรณ์เขาเยอะ อ่ะมีอะไรบ้าง อืม อันอื่นก็ชิ้นส่วนทั่วไปนะครับ Gundam ตัวหนึ่งก็มีชิ้นส่วนอย่างต่ำหลายร้อยชิ้นอยู่แล้ว ก็ต่อกันละเอียดเลยทีเดียว อันในกล่องก็มีประมาณนี้แหละนะเสน่ห์ของพวกนี้ก็คือเราต่อแล้วเราสามารถเอาไป เพิ่มเติมไปทำรายละเอียดได้เยอะแยะนะครับสังเกตอย่างอันนี้ ดูพวกโมเดลพวกสีพวกเส้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามาดูโมเดลที่ผมเพิ่งต่อเสร็จแบบต่อแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะสังเกตว่า ตัวโมเดลรายละเอียดจะไม่ค่อยมีมากมายนะครับนี่คือเพิ่งต่อเมื่อคืน พวกเส้นอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแค่รอยยุบลงไปไม่ชัด นะ อย่างนี้เขาก็จะมีการทำสีมีการย้ำเส้นสารพัดเลย เป็นงานศิลปะแบบเบาๆเลยแหละ ก็ใช้ฝีมือกัน มากมายนะครับแต่ผมเองก็ไม่เคยทำเหมือนกัน เคยทำอย่างมากก็แค่ตัดเส้นนะนะอย่างพวกที่อยู่ข้างหลังตรงนู้น เห็นหรือเปล่าวะ นะบรรดา ทั้งหลาย นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายตัวรออยู่ แต่ตอนนี้มันติดปัญหาคือมันเป็นหน้าฝนครับ มันจะพ่นสเปรย์เคลียร์อะไรลำบากนิดหนึ่ง ผมกะว่าจะรอให้หมดหน้าฝนก่อน Airbrush ไม่มีครับ ก็เลยอยากจะพอทำแค่เคลียร์กับ wash เส้นตัดสีเฉยๆนะ โอเค แกะกล่องกันแค่นี้เลยอยากให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ตัวตัวหนึ่งก็ ถ้าให้ผมทำก็น่าจะหลายเดือนนะ กว่าจะเสร็จเป็นงานเป็นชิ้นเป็นอัน แต่ถ้าให้ต่อเฉยๆ แค่ต่อให้เป็นรูปเป็นร่างอย่างเงี้ย วันสองวันก็เสร็จแล้วครับ แต่ว่างานมันก็จะไม่ละเอียด เพราะว่าพวกพลาสติกอะไรพวกเนี้ย เวลาเราตัดเราแกะออกมาเนี่ย มันจะมีงานการที่ไม่เรียบร้อยมาจากโรงงานบ้าง เราก็ต้องมานั่งแต่งนั่งขัด ให้มันออกมาดูดี บางทีประกบไม่สนิทบ้างอะไรบ้าง เยอะแยะ รายละเอียดมันเยอะมากนะครับ ผมพูดไม่หมดแน่นอนนะ โอเค พูดเยอะแล้ว ไว้เดี๋ยวผมเริ่มต่อหรือว่าต่อเสร็จแล้วอะไรยังไง เดี๋ยวค่อยเอามาให้ดูกันอีกทีทีหลังดีกว่านะครับ แล้วไปเจอกันใหม่กับผมนายวุฒิบุตรหนูยางครับ สวัสดีครับ